สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มปวด กับหมากรุกวันว่าง EP นี้จะเดือดและสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ เขาเปิดม้าขวาส่วนเลยนะ เอา กินออกนอกซะงั้น เปิดไปครับมาซ้ายมาตรฐานครับโอ้โห มาขวาขุนวังในซะแล้ว เปิดครับ นี่ผมกินตัดนะฮะแล้วก็ เปิดม้าไปเหมือนกันครับ อะไรครับเนี่ยเดินค่อนข้างเร็วนะฮะทั้งสองฝั่ง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องเสียงนะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นหวัดอยู่นะครับ เสมอกันไปเนี่ยเดินต่อกันอย่างเดียวเลยฮะ ตอนนี้ผมก็พัฒนาตัวหมากอยู่นะ นี่ครับค่อยๆตีไปเรื่อยๆครับ ตำแหน่งนี้มีโยนเอาเบี้ยคู่ได้ครับสวยๆฮะ เขาไม่กินเลยครับ ก็ถอยครับ ตีเม็ดขึ้นมาครับตรงนี้ ถอยอีกครับ ไม่ดีนะครับ แต่ว่าได้ทีเดินมาทีนึงฮะ แต่โดนบุกนะครับ ก็ลุกล้อไปหนึ่งทีสองทีฮะ ปรับมาขึ้นมาครับเขาใช้เม็ดขึ้นนะ มีโดนแทรกนะครับแต่ว่าทิมริมเข้าไปให้กินฟรีก่อนเขาไม่กินนะครับทิมโคนไปเลยครับแถวนี้ เขาถอยครับ โดดมาเข้าไปได้นะ เลือกที่จะ ใช้ม้าเข้าไปจับนะครับในตำแหน่งตรงนั้นนะ ขึ้นขุนครับ เขาลอยเม็ดลุกขึ้นมาเปล่า ถอยโคนนะครับ ถอยม้าบ้าง เขาเสริมโคนขึ้นมาครับตำแหน่งนี้ ถอยโคนครับ โดนลุกไปหนึ่งทีครับผมหลบไปหนึ่งแบบ มาเสริมเข้ามาอีกผมกินโคนไปเลยนะครับแต้มนี้ ก็ ถอยมาอีกแล้วครับ ก็จะเป็นลองเรื่องพื้นที่นะครับในแผ่นนี้นะ ต้องมาดูว่าจะเหนียวแค่ไหนนะ ปรับมาขึ้นมาครับเขาค่อนข้างไหวพริบดีนะ รอลูกชนนี่คือ เนี่ยครับ เข้าแกร็บ ทุกอย่าง ผมก็จะพยายามไม่ให้เขาออกมาเข้ามาได้นะครับในเกมนี้ก็จะชนะไปนะ ตรงนี้เขามี โอ้เขามีเอาเม็ดมาแทรกนะต้องขยับขุนนะครับ พยายามก็คือต้อง พยายามอย่าให้เขาเอามาเข้ามาได้เลยครับ เจ้ายาวฮะ เนี่ยครับเขาจะไปกินฝั่งนู้นนะครับ เบียร์เราเสียฟรีนะ นี่ไม่น่ารอดครับผมว่ามาซ้ายของผมในแผ่นนี้นะ ประมาทไปหน่อยนะครับในการอ่านเกมนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็น่าจะแพ้ไปนะครับเกมนี้ เนี่ยครับ <laughs> ยอมแพ้ไปครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ